สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาทำดอกติดริ้วเพื่อเข้าพวงกันจ้า ดอก 7/5.5 ริ้วยาว 12 เซน สายยาว 19/20 มาเริ่มกันเลยจ้า ติดริ้วแม็ก ตัด เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มเข้าพวงกันเลยค่ะ แม็ก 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 จนกว่าจะเต็มพวงแล้วก็เราจะมาแทงเชือกกันนะคะ แทงเชือกให้เสร็จหมดทุกอัน ผูกปมตัด ผูกปมตัด ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะเพื่อนๆ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่จะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามาก็คือเป็นเสียงรถวิ่งบนถนน เสียงดังมาก เพราะร้านค้าอยู่ติดถนนค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะทำทัก inbox มาเลยนะคะ เรายินดีสอนให้ฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เพื่อนๆต้องซื้ออุปกรณ์เองนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกร ซิกแซก หรือว่ากรรไกรฟันปลา แม็ก ลูกแม็ก เข็ม ปอนิ่มเอาไว้ใช้สำหรับแทงเกสรพวงมาลัย กรรไกรก้ามปู ใบมีดที่ต้องใช้ สนใจทักมาเลยจ้า สอนให้ได้ ใครที่ยังไม่เป็นก็สามารถทำได้นะคะ ค่อยๆเรียนไป เดี๋ยวก็ชำนาญค่ะ เขารับไม่อั้นจ้า